ทำไมขยะมันมีมาเรื่อยๆ
หาดบางแสนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกัน เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครมากที่สุด ร่มผ้าใบที่กางอยู่เต็มแนวชายหาดรองรับผู้คนอย่างหนาแน่นกับเหล่าแม่ค้าพ่อค้าที่ขายอาหารทะเลดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่ ผู้คนต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ไปพร้อมกับขยะที่เกยตื้นอยู่เต็มชายหาดจนเห็นเป็นภาพที่ชินตาไปแล้วสำหรับคนที่นี่ ในจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี กับจำนวนขยะที่เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วยทำให้สภาพแวดล้อมชายหาดบริเวณนี้กลับเสื่อมลงยิ่งนานวันยิ่งถดถอย จากปัญหาขยะทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ถึงครานั้นก็แทบไม่มีใครสนใจ ขยะทับถมมากขึ้น ยิ่งสนุกสนานก็ยิ่งทำร้ายธรรมชาติ ถึงจะมีถังขยะไว้รองรับ แต่ผู้คนก็ยังคงทิ้งขยะอยู่เต็มหาด
มีความรู้สึกยังไง หาดบางแสนอะ
สกปรก มีแต่ขยะน้ำดำ
ตอนมาแรกๆมันก็สวยดีนะครับแต่ว่าหลังๆไปมันเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วเพราะว่ามีพวกนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมาทิ้งขยะมาอะไรกัน
มันก็ มีแต่ขยะบางทีมันก็ไม่น่ามาเที่ยว
มองด้วยตาเปล่ามันก็ ไม่ได้ใสแบบ ที่อื่นนะพูดถึงว่าทำไมขยะมันมีมาเรื่อยๆคล้ายๆแบบวัฏจักรวันหนึ่งทำวันหนึ่งต้องทำทุกวันต้องทำทุกวันต้องทำทุกวันเขาจะต้องดูแลว่าให้คำแนะนำ กับผู้ที่มาเที่ยวว่าควรดูแลร่วมกันยังไง
เพราะว่าแก้แล้วมันก็แก้ไม่ตกอ่ะ ยังไงมันก็ต้องมาพอลมแรงขึ้นแรงมันก็มาอย่างเงี้ย
แล้วคิดว่าปัญหามันเกิดจากอะไรอะคะ
เป็นเพราะว่าหาดบางแสนมันเป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดนะคะคนก็เลยมาเที่ยวเยอะแล้วแบบคนมาจากต่างที่ต่างถิ่นเขาก็แบบ ไม่ค่อยอยากจะดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวของเรานะครับถ้าเรามีสามัญสำนึกเนี้ยเนาะกินแล้วก็ทิ้งลงถังขยะ ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้นะทุกอย่างมันจะไม่มีขยะเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังหายไปเพราะใจคน